วันนี้เราจะมาตัดใบตองไปรองอาหารกันนะครับ เวลาตัดผมจะตัดไป ตามจำนวนที่พอใช้นะครับ จะไม่ตัดไปเยอะ เราจะใช้ทีก็มาตัดทีหนึ่งจะได้ใบสดๆนะครับ นี่ครับ แล้วที่เหลือ เวลาผมต้องการจะใช้ผมก็จะมาตัดเพิ่มไป ก็จะเหลือก้านไว้ยาวนิดนึงครับ ใบตองที่ตัดมาก็นำมาล้างให้สะอาดนะครับ นี่ผมนำมารองไว้ก้นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ จะทำให้อาหารไม่ไปติด ที่ก้นหม้อนะครับ กันนะครับ ปลาส้มกำนันจุลครับ ผมซื้อมาจากตลาดนะครับ นำปลาส้มใส่ไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นำปลาส้มใส่ไปในเครื่องเลยนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิที่ 180 นะครับ ใช้เวลา 20 นาทีนะครับ เวลาเนี่ย ต้องดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าความหนา ของปลาส้มเนี่ย จะไม่เท่ากันนะครับ อาจจะใช้เวลามากหรือน้อยกว่า 20 นาทีก็ได้นะครับ นี่ครับ เหตุผลที่เรานำใบตองมารองไว้ก้นหม้อนะครับ นี่ครับ ก็จะล้างง่ายไม่เลอะไม่ติดนะครับ ทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น นี่ครับ เนื้อปลาส้มที่ เสร็จแล้วนะครับ